ไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยากันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพาไปทัวร์ ของกินอาหารแล้วก็ศาลวัดต่างๆ นานานะคะ วันนี้ที่แรกเลยที่เรามากันก็คือ
ศาลหลักเมืองเก่าค่ะ
แต่เป็นศาลหลักเมืองเก่านะ เน้นเลยว่าศาลหลักเมืองเก่าเพราะว่าจังหวัดอยุธยา จังหวัดอยุธยาเนี่ยจะมีศาลหลักเมืองอยู่สองที่ แต่ว่าจะมีศาลหลักเมืองเก่าและศาลหลักเมืองใหม่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะพามาศาลหลักเมืองเก่าก่อนเลยค่ะเชิญมาดูด้าน่ในกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช เชิญค่ะ
ไม่เรียบร้อยเลยวันนี้
เออ ขออันทูบเดี๋ยว
เมื่อกี้แวะซื้อ ทูบมาที่นี่ด้วย ส่วนมากเราจะไม่มี
ไฟแช็กเราอยู่ไหน
คนที่นี่จะไม่ค่อยรู้ว่า ศาลหลักเมืองเก่าอ่ะ จะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมีไฟแช็ก
อยู่ตรงไหน
แง่ตากล้อง
นี่วันนี้เราก็เลย
ทุกอย่างเลย
เรา
ดูตะบุรี
พามา
มาดูข้างใน
กี่ทูบกี่ดอกคะ ที่รักทูบกี่ดอกคะ โอ้ยมีไฟแช็กด้วย
มีไฟแช็กให้เช่าเหรอคะ
โอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
้เก่งจังเลย
น้องไปถามแม่ทีสิลูกว่าทูบเขาใช้ธูปกี่ดอกกันนะคะ
ห้าดอกก็จุด
เก้าเหรอ
เก้า
อะไรนะคะ
อ๋อเขา
อ๋อต้องมีด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อแล้วแต่เรา
อ๋อถ้าเกิดว่าไม่มีไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อขอบคุณมากค่ะ